ค่ะท่านผู้ชมนะคะเมื่อกี้นะคะเอ็ดมินีก็ไหว้หลวงปู่นะคะถวายน้ำแล้วก็ถวายเอ็มร้อยแล้วก็ปัจจัยไปแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะขอพรปู่นะคะ ก็ โชคดีนิดหน่อยนะคะเอ็ดมินีนะคะท่านผู้ชมก็ขอพร หลวงปู่สวงนะคะขอโชคขอลาภนะคะปู่ก็ให้นะคะ แอดมินีก็เลยเอาน้ำ เปล่าแล้วก็น้ำเอ็มร้อยนะคะ แล้วก็ปัจจัยนะคะมาถวายหลวงปู่เสร็จแล้วก็ลงมาที่ ลงมาจากกระท่อมนะคะแล้วก็เดินมา ตรง ต้นมะขามแล้วก็ต้นมะกอกนะคะเดินมาเห็นมะกอกหล่นนะคะก็เลยเก็บว่าจะเอาไปตำบักหุงนะคะเอาไปตำมะละกอนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า มะกอก กับต้นมะขามอยู่ติดกัน หรืออาจจะปู่จะปลูกก็ได้นะคะเพราะว่าตั้งแต่ปู่อยู่นะคะต้นมะขามแล้วก็ต้นมะกอกนะคะก็เลย เก็บไปแล้วก็ไปวางไว้บน โต๊ะหินอ่อนนะคะท่านผู้ชม ก็เอาไปวางไว้เฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรนะคะเอ็ดมินี ก็ มาส่องดูตัวเลขที่ ต้นมะขาม แต่มองดูก็ไม่มีตัวเลขนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เอามะกอกมาวางไว้ตั้งนานแล้วนะคะ สี่ลูกนะคะก็มองเห็นเนี่ยพอเดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งมองเห็น ตัวแดงๆเลยนะคะท่านชมที่โต๊ะหินอ่อนนะคะ ไม่รู้ว่าใครมาเขียนไว้เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดด้วยนะคะนี่ ยังไม่ได้กวาดเลยค่ะท่านผู้ชม เอามะกอกมาวางไว้แล้วก็เดินวนไปวนมาอ่ะพอมามองดูอีกครั้งหนึ่งอีกที่หนึ่งก็ ไม่รู้ใครมาเขียนไว้นะคะ ตัวแดงๆนะคะนี่ ไม่เคยเห็นนะคะเวลามาก็ไม่เคยเห็นเลย ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเลขหกหรือเลขเก้านี่แหละนะคะ ถ้ามองถ้าส่องใกล้เนี่ยจะมองไม่เห็นนะคะต้องต้องมองไกลๆนะคะ อยู่ในมุมไกลๆก็จะมองชัดมากเลยนะคะตัวเลขแดงๆ หรือว่าปู่จะให้หรือเปล่านะคะแอดมินีก็ขอโชคขอลาภด้วยนะคะขอปู่ให้ อ่าถ้าหนูมีบุญแอดมินีก็ได้พูดอย่างนี้นะคะ เหมือนงวดที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะท่านถ้าหนูมีบุญมีโชคมีดวงมีลาภนะคะก็ขอให้ปู่ให้ โชคลาภถูกนะคะแอดมินีก็ขอพรแบบนี้นะคะเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าหนูมีบุญมีวาสนาก็ขอให้ถูกอีกแอดมินีก็พูดอย่างนี้นะคะ พอดีเอามะกอกมาวางไว้สี่ลูกนะคะสี่หน่วยนะคะสี่ผล หรือให้หรือว่าปู่จะให้หกสี่หรือเปล่าเก้าสี่หกสี่นะคะ มันเหมือนจะบังเอิญมากเลยนะคะท่านผู้ชมแอดมินีก็เก็บมาสี่ลูกนะคะ ว่าจะเอาไปตำมะละกอนะคะ เพราะว่าคิดในใจเมื่อกี้ว่า อ่ามะละกอ อ่า ตำใส่ไอ้นี่นะคะใส่มะกอกนะคะน่าจะอร่อยนะคะเพราะว่าเป็นมะกอกของหลวงปู่สวงด้วยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ อ่าช่วยดูช่วยแปลช่วยตีของอ่าแอดมินีด้วยนะคะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดมินีก็มาบ่อยนะคะตรงนี้แต่ไม่เคยเห็นตัวเลขอย่างนี้เลย หรือว่าจะปู่จะให้เห็นนะคะ ปู่จะให้เห็นให้โชคให้ลาภนะคะ หกกลับ ถ้ามองมาอย่างนั้นก็จะเป็นเลขเลขหกกับเลขเก้าก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม ยังไม่มีคนทำความสะอาดนะคะนี่ให้ดูเลยนะคะพี่ทัศน์ก็ยังไม่ได้กวาดนะคะ มาก็จะนั่งตรงนี้ประจำแต่ว่าไม่เคยเห็นเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ มันเหมือนจะบังเอิญนะคะเพราะว่าแอดมินีก็ขอพรปู่แล้วนะคะ ขอพรปู่ว่าถ้าหนูมี อ่ามีดวงมีบุญนะคะขอให้ถูกอีกขอให้ได้อีกขอให้ปู่ช่วยนะคะแอดมินีก็อธิษฐาน อธิษฐานแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เลยเดินมาที่ ต้นมะขามนะคะ ต้นมะขาม หวานนะคะท่านผู้ชม ได้กินแล้วนะคะ พี่ทัศน์ให้กินวันนั้นนะคะวันที่แอดมินีมาตามความฝันโค้งสุดท้ายของพี่ทัศน์นะคะ อยู่ข้างบนสูงนะคะ พี่ทัศน์บอกว่าไม่ได้กินง่ายๆนะคะมะขามหวานของหลวงปู่สวงนะคะ แอดมินีก็เลยได้กินนะคะวันนั้นนะคะ กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะก็จะมีว่าวนะคะว่าว ไก่ อันนี้สระน้ำของหลวงปู่นะคะสระน้ำสมัยหลวงปู่ยัง มีชีวิตอยู่นะคะ นี่ตรงนี้กระท่อมนะคะนี่ แอดมินีก็ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อกี้เนี่ย ข้างหลังกระท่อมของหลวงปู่สวง สะดุดตาตัวเลขตรงนี้จังเลยนะคะ มองมาเห็นชัดๆเลยนะคะ เอ๊ะเหมือนมีคนมาเขียนไว้ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะนี่ แต่ไม่มีใครมาเขียนนะคะเดี๋ยวแอดมินีจะลบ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 ให้ท่านผู้ชมดู นะคะ นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ยังไม่ลบไปไหนนะคะยังไม่จางเลยนะคะ หรือว่าปู่จะให้ปริศนาหรือเปล่า ปู่มาขีดมาเขียนให้หรือเปล่านะคะ แอดมินยังสงสัยอยู่นะคะท่านผู้ชม มองไกลๆจะชัดเจน เป็นสีแดงๆเนาะ ปู่อาจจะให้ปริศนาก็ได้นะคะ ให้โชคนะคะ ให้ไปตีเอาเองนะคะ แล้วไปให้ไปเสี่ยงดวงเอาเอง มะกอกนี้สี่ลูกนะคะ เดี๋ยวแอดมินีก็จะเอาไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเก็บมาแล้วก็วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็ พอหันมาอีกทีหนึ่งก็เห็นตัวเลขหก แล้วแอดมินีก็วางมะละกอไอ้มะกอกไว้นะคะ สี่ลูก หรือว่าจะเป็นหกสี่ศูนย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าลูกมะละกอกลมๆโอ้ ลูกมะกอกนะคะแอดมินีก็เพี้ยนนะคะ พูดผิดนะคะ ท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะคะ สี่ลูกก็สี่สี่อยู่แล้ว แล้วก็กลมๆก็คือศูนย์นะคะหกสี่ศูนย์หรือเปล่านะคะ ค่ะว่าไก่นะคะ ไก่และว่าวนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็ ไฟนะคะไม่มีวันหมดไม่มีวันดับนะคะ ไฟของหลวงปู่สวงนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขาร
ไฟไม่มีวันดับถ้าท่านใดอยากได้
วันนี้ก็จะมา
อากสินไฟหรือว่าขี้เถ้านะคะขี้เถ้าของหลวงปู่นะคะ ที่นี่นะคะ
เดี๋ยว
ก็
นะ
บูชาเอาไปได้นะคะ เอาไป เป็นสิริมงคลนะคะ
มานะนี่
เอาไปโรยนะคะ รอบๆบ้านนะคะ หรือจะเอาขึ้นหิ้งพระก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม
มาอยู่ที่
ค่ะ
กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ตำบลอาโปนอำเภอบัวเชดนะคะวันนี้ก็จะ มาตามล่าหาแนวทางเลขเด็ดเอาไปฝากท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะวันนี้ก็
วันนี้ก็จะมาขอ
บรรยากาศโดยรวมก็ยังเงียบอยู่นะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็มีคนมาแต่เช้าอยู่
อยู่บน
พี่ทัศน์บอกว่ามีคนมาตั้งแต่เช้าเช้านะคะ เมื่อกี้ก็เจอผู้โชคดีอยู่นะคะ แต่ว่า รีบกลับกันเลยไม่ได้ถามอะไรเลยนะคะ ถามแต่ว่าโชคดีไหมคะ พี่เขาก็บอกว่าโชคดีค่ะนะคะ
ยูทูบนะคะถึงไม่ได้มาก็ขอโทษผ่าน
แอดมินีมาถึงแล้วก
ห็น้าจอโทรศัพท์ได้นะคะ
พี่เขาก็กลับพอดีนะคะ
นะคะ ของคือหลวงปู่สวงนะคะแล้วก็จะมาไหว้ค่ะขอพร
ท่านใดอยากมาก็มาได้นะคะ ที่กระท่อมราชสังขารบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาก็จะ เจอพี่ทัศน์นะคะพี่ทัศน์ก็จะประจำอยู่ที่กระท่อมราชสังขารบ้านรุนทุกวันนะคะ ค่ะจบจากคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพิทัศน์นะคะ ว่าพิทัศน์จะ ฝันดีหรือยังนะคะ เพราะว่าฝันต่องวดก็แม่นนะคะ โค้งสุดท้ายก็แม่นนะคะ บนล่างเลยนะคะสำหรับตัวเลขของพิทัศน์นะคะ หลวงปู่ให้นะคะ ให้จริงๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม ก็ถ้าท่านใดไม่เชื่อก็ อย่าลบหลู่นะคะ เพราะว่า พี่ทัศน์เป็นคนที่พูดจริงนะคะ พูดจริงทำจริงนะคะ ถ้าไม่ฝันจริงๆจะไม่พูดจะไม่บอกนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไปตามความฝันของพิทัศน์ต่อกันเลยนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดมินีเห็นเมื่อกี้นะคะ ท่านผู้ชมก็หกตัวเดียว แล้วก็จะมีมะกอกสี่ลูกนะคะ ก็เป็นหกสี่ แล้วก็กลมๆมะกอกเป็นลูกกลมๆอยู่แล้วก็ศูนย์นะคะ อาจจะเป็นหกสี่ศูนย์ก็ได้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่ติดตามและให้กำลังใจนะคะแอดมินีมาโดยตลอดนะคะ ท่านใดที่โชคดี ตัวเลขของพิทัศน์ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะพิทัศน์ให้เข้าบนล่างเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ
ค่ะมาดูตัวเลขนะคะที่โต๊ะหินอ่อนนะคะ เห็นเลขหกตัวเดียวนะคะ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน แต่ว่าแอดมินีนะคะไปเก็บลูกมะกอกนะคะมาสี่ลูกนะคะ ไปวางไว้ตรงตัวเลขหกนะคะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่ามีตัวเลขนะคะ พอสักพักนะคะหันมาก็เจอนะคะ ตัวแดงๆเลยหกตัวเดียว หรือว่าเก้าตัวเดียวนะคะ เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน เอามะกอกวางไว้นะคะสี่ลูกนะคะ ก็เป็นหกสี่แอดนี้ก็ตีเป็นมะกอกก็ กลมๆก็เป็นเลขศูนย์นะคะ ก็ขอให้เป็นตัวเลขนำโชคนะคะ ขอให้ปู่ให้ ตัวเลขปริศนานี้ขอให้ถูกขอให้ได้นะคะ ขอให้เข้าขอให้ออกนะคะ หกสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์นะคะ สำหรับตัวเลขที่กระท่อมราชสังขารบ้านรุนนะคะ เห็นที่ โต๊ะหินอ่อนนะคะ ตัวแดงๆเลยนะคะ ค่ะก็ขอให้ เป็นตัวเลขที่ ให้โชคแม่นๆนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะคะว่า อาจจะมีคนมาเขียนไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าแอดมินลบแล้วก็ลบก็ไม่ออกนะคะ ค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ พบกัน คลิปหน้านะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ